สวัสดียามเย็นครับ วันนี้เนี่ยมาตรวจเส้นทางใหม่เขาทำถนนใหม่กัน แต่ว่ามันก็ เหลืออยู่เลนเดียว คือเจ้าที่เจ้าของที่เขาไม่ยอมนะเขาต้อง รักษาที่เขาไว้ ก็เหลืออยู่เลนเดียวนี่มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นี่ยังสวนกันได้อยู่ แต่ว่าถ้าบอกรถยนต์ต่อรถยนต์นี่หมดสิ สามล้อพ่วงอย่างนี้ก็แซงกันไม่ได้เลยนะ ก็ต้อง <laughs> อ้อมไกลเลย ถ้าหน้าฝนนี่ก็ลำบากหน่อยหน้าตอนนี้มันก็มาได้แต่ก็ต้องหาจังหวะหลบหลีกเลี่ยงกัน ยังไม่รู้จะเป็นยังไงเลยเนี่ย คันหนึ่งต้องจอดอยู่นู่น ถ้าเห็นคันนี้รถยนต์มาทางนี้ต้องจอดคอยอยู่นู่นเลย ถ้าเห็นรถจอดอยู่ทางนี้ทางโน้นต้องจอดคอยอยู่มุมนู้น ถึงจะถึงจะไปมากันได้ มาพร้อมกันไม่ได้เจอกันกลางทางไม่ได้เลย ถนนเขาทำใหม่ก็อย่างนี้แหละ มันเหลืออยู่เลนเดียวเนี่ย รถเลนเดียวนี่ไม่ค่อยมีหรอก เพราะมีแต่สองเลนส่วนใหญ่ถนนหนทางจะมีอยู่สองเลน แต่ที่นี่มีถนนเลนเดียว มาจ๊ะเอ๋กันกลางท่ากลางทางนี่ไม่ได้นะ เลี่ยงกันไม่ได้นะ ก็มีทางนึงคืออ้อมทางนู้น ทางอ้อมๆทางนี้หน้าฝนก็คงจะน้ำท่วม คงจะเละหมดเลย ต้องอ้อมไกลนะ